ค่ะกราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะสิริกัญญาจันทร์สกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะได้สงวนความเห็นไว้ในมาตราที่36ค่ะส่วนราชการในพระองค์ค่ะในปีนี้นะคะส่วนราชการในพระองค์ของบประมาณนะคะและได้รับอนุมัติงบประมาณจากทางสำนักงบประมาณนะคะเป็นเงิน 8,478.3830 ล้านบาทนะคะในคำสงวนของดิฉันเนี่ยได้ขอปรับลดเหลือ 8,224 ล้านบาทเศษค่ะท่านประธานสำหรับปีนี้ค่ะ ดิฉันคิดว่าเป็นปีที่ดิฉันจะต้องตั้งข้อสังเกตไว้ในสภาแห่งนี้ค่ะว่าทางหน่วยงานนะคะได้มีการมอบหมายให้กับทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีค่ะในการเข้ามาชี้แจงให้กับกรรมาธิการนะคะได้รับทราบในรายละเอียดของที่มาที่ไปของงบประมาณค่ะที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะในปีนี้มีการส่งเอกสารชี้แจงค่ะในรูปแบบฟอร์แมตที่ได้ตกลงกับทางสำนักงบประมาณนะคะแล้วก็ ส่งมาได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะรวมทั้งหมด21หน้ารวมไปถึงได้ส่งในส่วนของแผนการเบิกจ่ายงบประมาณไปพลางก่อนในปี 2566 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะดิฉันเองในฐานะที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณมาปีนี้เป็นปีที่ 5 ค่ะได้สังเกตถึงพัฒนาการที่เกิดขึ้นในการ ชี้แจงนะคะของหน่วยงานนี้นะคะของส่วนราชการในพระองค์โดยปี 2563 ที่เรามีการพิจารณากันนะคะท่านประธานไม่ได้มีการส่งเอกสารชี้แจงแล้วก็มีเพียงแค่ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเป็นผู้เข้างานแล้วก็จบ นะคะไม่ได้มีการซักถามต่อเนื่องปีต่อมามีการพูดในรายละเอียดเล็กน้อยโดยผู้มาชี้แจงก็ยังคงเป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณค่ะท่านประธานจนปี 2566 ค่ะจึงเป็นปีแรกที่ทางส่วนราชการในพระองค์ได้มอบหมายให้ทางเลขาธิการสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นผู้มาชี้แจงแทนนะคะในปีที่แล้วมีการ ฉายคลิปวิดีโอนะคะที่เกี่ยวข้องกับพันธกิจภารกิจนะคะและในขณะเดียวกันปีที่แล้วได้มีการส่งเอกสารชี้แจงเป็นจำนวน8หน้าค่ะท่านประธานสำหรับปีนี้เมื่อเราได้รับเอกสาร21หน้าที่มีรายละเอียดนะคะและตรงตามฟอร์แมตที่ทางสำนักงบประมาณได้ให้กับหน่วยรับงบประมาณทั้งหมดนะคะทางเราก็เลยสามารถที่จะมีการศึกษาในรายละเอียดได้เพิ่มขึ้นรวมถึงได้ซักถามผู้มาชี้แจงซึ่งก็คือเลขาคณะรัฐมนตรีนะคะในถึงข้อสงสัยต่างๆค่ะ จึงปรากฏว่างบประมาณที่ลดลงนะคะราว133ล้านบาทเศษนั้นมาจากการที่บุคลากรของหน่วยรับงบประมาณลดลงค่ะโดยปีนี้มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 14,704 รายนะคะโดยอยู่ในสำนักองคมนตรี 83 รายเป็นข้าราชการนะคะอยู่ในสำนักพระราชวังมีข้าราชการ 6,658 รายและในหน่วยถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์มี 7,943 รายค่ะมีลูกจ้างประจำอยู่ในสำนักพระราชวังอีกประมาณ20รายค่ะและจำนวนบุคลากรที่ลดลงนี้จึงเป็นสาเหตุให้งบประมาณลดลงในปีนี้133ล้านบาทค่ะท่านประธานแน่นอนว่าในปีที่ผ่านมาเราได้มีการตั้งข้อสังเกตในเรื่องของความซ้ำซ้อนของโครงสร้างหน่วยงานค่ะท่านประธานซึ่งอาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้แต่ดิฉันก็เชื่อมั่นว่า ในอนาคตเราจะสามารถมีวิธีการที่จะ พูดคุยหรือว่า สร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะให้กับเรื่องนี้ได้ในอนาคตค่ะฉันคิดว่าการยิ่งเปิดเผยยิ่งโปร่งใสจะยิ่งนำไปสู่ความสง่างามและเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะแล้วก็จะบอกว่าในมาตรานี้ดิฉันในฐานะกรรมาธิการไม่ติดใจค่ะ